การบันทึกรายการค้าสำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม บันทึกปรับปรุงรายการตอนสิ้นงวดและปิดบัญชี ตั้งค้างจ่ายเงินสมทบประกันสังคม ส่วนที่ส่วนที่บริษัทสมทบนะคะ จากนั้นเข้าสู่โปรแกรมค่ะ เลือกระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ คลิกที่ Workflow ค่ะ เลือกลงรายวัน Voucher นะคะ สมุดรายวันจะขึ้นเป็น จี เจ ค่ะ อันนี้ถูกต้องแล้วนะคะ จากนั้นกด เอฟ สอง เพื่อเพิ่มรายการค่ะ วันที่ลงบัญชีคือวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนหนึ่ง ห้าแปด นะคะ รายละเอียด คือ ตั้งค้างจ่ายเงินสมทบส่วนที่บริษัทออกให้พนักงานนะคะ จากนั้นเราจะมาลงบัญชี ใส่จุดและ Enter เพื่อค้นหาค่ะ ค้นหาเงินสมทบ กองทุนประกันสังคมนะคะ นี่นะคะ เลือกเลยค่ะ จำนวนเงินเดบิตคือ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ จำนวนนี้เรานำมาจากวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ใส่จุดและ Enter เพื่อค้นหาค่ะ เลือกเงินประกันสังคมหักหมายที่จ่ายค้างจ่ายนะคะ นี่เลยค่ะ จำนวนเงินเครดิตคือ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะ นำมาจากวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะคะ ที่ได้มีการหักเงินประกันสังคม หักหน้าที่จ่ายค้างจ่ายไว้นะคะ จากนั้นกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกเลยค่ะ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่กด yes นะคะ ค่ะ การบันทึกรายการค้าสำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด การตั้งค้างจ่ายเงินประกันสังคมส่วนที่บริษัทออกให้พนักงานก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ